สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนานะจะมาพาทุกคนทำท่าที่ช่วยแก้ปวดหลังค่ะ โดยเฉพาะหลังตอนล่างนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังช่วยบรรเทานะคะ อาการปวดประจำเดือนของเราได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวลองไปทำด้วยกันเลยค่ะ
คลิปนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมด 6 ท่านะคะ ไม่รวมท่าคลายกล้ามเนื้อเหมือนเดิมค่ะ ทำท่าละ 5 ถึง 10 ครั้งนะคะ ทำเท่าที่ไหว เมตตาต่อร่างกายตัวเองด้วยนะคะ นั่งเหยียดขาสองข้างออกไปด้านหน้าเท้าชิดเลยค่ะ หลังตรง ชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ เท้าอยู่ประมาณหัวเข่าข้างซ้ายนะคะ ใช้แขนซ้ายค่ะ กอดหัวเข่าเอาไว้ มือขวาวางที่ข้อศอกหายใจเข้ายืดแขนขวาไปด้านหน้าค่ะ ตามองตามมือบิดแขนไปด้านหลัง หายใจออกลดแขนขัดเอว บิดให้หลังตึงเอวตึง ยืดแขนบิดกลับตรงกลาง ลดมือลง หายใจเข้ายืดแขนขวา บิดไปทางขวาค่ะ บิดไปด้านหลังให้ตึงเลย แล้วหายใจออกลดแขนลงมาขัดที่ด้านหลังค่ะ หันหน้ามองผ่านไหล่ไปทางขวานะคะ ยืดแขนออกมาค่ะ แล้วบิดกลับด้านหน้า ลดมือลง หายใจเข้ายืดแล้วบิดค่ะ หายใจออกแขนขัดเอว บิดให้หลังตึงเอวตึง ยืดแขนออกแล้วบิดกลับ ลดมือลง หายใจเข้าบิด หายใจออกแขนขัดด้านหลัง ยืดแขนตึงแล้วบิดกลับ ลดมือลง อีกหนึ่งครั้งค่ะ ยืดแขน บิดไปทางขวา ลดแขนขัดเอว ยืดแขนออกแล้วบิดกลับด้านหน้า ลดมือลง สลับข้างยืดขาขวาออกไปชันเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ ใช้แขนขวานะคะ กอดหัวเข่าข้างซ้ายเอาไว้ค่ะ มือซ้ายวางที่ข้อศอก ยืดแขนซ้ายแล้วบิดไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจออกลดแขนขัดที่เอว หันหน้ามองไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้ายืดแขนบิดกลับด้านหน้า หายใจออกลดมือวาง หายใจเข้าเหยียดแขนซ้ายบิดไปทางซ้ายให้หลังตึงเอวตึง หายใจออกแขนขัดด้านหลัง หางตามองผ่านหัวไหล่ ยืดแขนออกบิดกลับด้านหน้า ลดมือวางที่ศอก หายใจเข้ายืดแล้วบิดตามองตามมือ หายใจออกลดแขนขัดด้านหลัง หายใจเข้ายืดแขนแล้วบิดกลับ หายใจออกลดมือลง หายใจเข้า บิด หายใจออกแขนขัดด้านหลัง ยืดแขนออก บิดกลับ ลดมือลงค่ะ หายใจเข้าบิด หายใจออกแขนขัด หายใจเข้ายืด บิดกลับ หายใจออกลดมือ คลายค่ะ งอเข่าสองข้างเข้ามาค่ะ ฝ่าเท้าประกบกันมือจับที่เท้านะคะ มือสานกันค่ะ ขยับเข่าขึ้นลง นั่งหลังตรงนะคะ ยืดลำตัว หยุดนิ่งค่ะ หายใจเข้าลึกยืดอก หายใจออกกางข้อศอกพับตัวลงไปด้านหน้าค่ะ เท่าที่ทำได้นะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หายใจเข้ายืดอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกแขม่วท้องกางศอกก้มตัวลงด้านหน้า หายใจเข้าขึ้น หายใจออกกางศอกก้มลงอย่าลืมแขม่วท้อง หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกแขม่วท้องก้มลงด้านหน้า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หายใจเข้าขึ้น หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้า หายใจออกกางข้อศอกแขม่วท้องโน้มตัวเท่าที่ได้ ใครวางหน้าผากได้วางลงไปเลย ไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ยืดอก หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลงด้านหน้า หายใจเข้าขึ้น หายใจออกกางข้อศอกแขม่วท้องพับตัว หายใจเข้าลึกยืดหลังขึ้น หลังตรงผ่อนลมหายใจออกค่ะ ท่าต่อไปค่ะ เราเฉียงขาขวาออกไปด้านข้างนะคะ 45 องศาเนาะ นั่งให้หลังตรงค่ะ ฝ่าเท้าซ้ายชิดต้นขาข้างขวาค่ะ เท้าขวาจะตั้งหรือปล่อยสบายก็ได้นะคะ ใครขายืดหยุ่นดีแล้วตั้งปลายเท้าค่ะ ยกแขนซ้ายหายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวลงทางด้านขวา คว่ำตัวลงไปค่ะ ใครเอามือจับเท้าถึงได้เอามือจับฝ่าเท้าดึง ใครไม่ถึงเหยียดแขนตึงเหมือนนานะ แล้วบิดตัวหันหน้ามองขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ พับตัวก้มลงมา หายใจเข้าบิดตัวหันหน้ามองผ่านท้องแขนขึ้นด้านบน หายใจออกค่ะ คว่ำตัวลงมือจับที่เท้า หายใจเข้าบิดตัวหันหน้ามองขึ้นแขนชิดหู หายใจออกบิดตัวคว่ำลงค่ะ ก้มหน้าเท่าที่ไหว หายใจเข้าบิดตัวหันหน้ามองขึ้น หายใจออกเขม่าท้องคว่ำตัวลงมาค่ะ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อด้านหลังตึงเลยนะคะ ยกตัวขึ้น ลดมือลง สลับข้างยืดขาซ้ายออกไปค่ะ เก็บขาขวากลับเข้ามา ฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้าย ยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ โน้มตัวลงมาทางด้านซ้ายนะคะ คว่ำตัวลงมาจับที่เท้าค่ะ เขม่าท้อง หายใจเข้าบิดตัวหันหน้ามองขึ้นด้านบน แขนเหยียดชิดหูมองผ่านท้องแขน หายใจออกเขม่าท้องคว่ำตัวลงมือจับที่เท้า ก้มเท่าที่ได้นะคะ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อด้านหลังเราตึง หายใจเข้าบิดตัวหันหน้ามองขึ้น หายใจออกคว่ำตัวลงมาค่ะ มือจับที่เท้าหรือจะวางที่พื้นก็ได้นะคะ ยืดให้รู้สึกว่าหลังเราตึง หายใจเข้าบิดตัวหันหน้ามองขึ้นค่ะ หายใจออกเขม่าท้องคว่ำตัวลงมา หายใจเข้าบิดตัวค่ะ แขนชิดหูมองผ่านท้องแขนขึ้นไปด้านบน หายใจออกเขม่าท้องคว่ำตัวลงมือจับที่เท้าหรือวางที่พื้น หายใจเข้าบิดตัวหันหน้ามองขึ้นเหยียดแขนตึงเท่าที่ได้ มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ ลดมือลง ท่าต่อไปค่ะ หมุนตัวนะคะ นอนคว่ำลงไปที่พื้นเลยค่ะ เท้ากว้างประมาณสะโพก กดข้อศอกยกอกขึ้นมา ปลายนิ้วชี้ไปด้านหน้าค่ะ ยืดอกไว้นะคะ อย่าให้ขาชิดนะคะ หายใจเข้ามือผลักพื้นแล้วเหยียดแขนตึงยกอกค่ะ หายใจออกวางข้อศอก หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ยกอกขึ้น วางศอกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าขึ้นอีกครั้งค่ะ หายใจออกวางตัวลง ต่อไปวางหน้าผากลงไปเลยค่ะ เลื่อนมือมากดพื้นประมาณหัวไหล่นะคะ เท้ากว้างประมาณสะโพกเหมือนเดิม สูดลมหายใจเข้าค่ะ มือผลักพื้น ยืดอกขึ้นเงยหน้าค่ะ กดไหล่ให้ห่างจากหูนะคะ ใครเหยียดแขนตึงไม่ได้งอข้อศอกแนบลำตัวค่ะ หายใจออกวางหน้าผากลง หายใจเข้าค่ะ ยกอกขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น วางหน้าผากลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกลดตัวลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกลง ขึ้น วางหน้าผากลงไปค่ะ ต่อไปพับขาสองข้างขึ้นมานะคะ อ้อมมือไปจับข้อเท้าจากด้านนอก เข่ากว้างประมาณสะโพกค่ะ อย่าให้เข่าชิดนะคะ เดี๋ยวปวดหลัง หายใจเข้าค่ะ ยืดขายืดอกขึ้นค่ะ ใครจับไม่ได้นะคะ เอาผ้ามาคล้องแล้วดึงเนาะ ลง หายใจเข้าขึ้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ หายใจออกลง หายใจเข้ายืดแขนขายืดอกขึ้น ให้รู้สึกว่าหลังตึงหัวไหล่ตึงเลยค่ะ ลง ขึ้น ลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ยืดขึ้นไปเท่าที่ได้ค่ะ ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกลดตัวลงมา คลายขาออกไปค่ะ เลื่อนมือกดพื้นประมาณไหล่ค่ะ ตั้งหัวเข่าขึ้นมาในท่าแมว เข่ากว้างประมาณสะโพก วางหลังเท้าราบแขนแนวเดียวกับหัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าคอตึง สูดลมหายใจลึกๆ หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังขึ้นก้มหน้าลง หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าหย่อนหลังให้ตึงเลย หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังสูงๆ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องดันหลังขึ้นไปให้สูง กลับตรงกลาง ปลายเท้าจิกพื้นค่ะ ยกหัวเข่า downward dog โค้งตัวไปด้านหลัง กดส้นเท้าเท่าที่ได้นะคะ แขม่วท้องไม่กั้นลมหายใจ วางเข่าสองข้างลงมาที่พื้น หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก ใครรู้สึกอึดอัดที่ท้องแยกเข่าออกได้ค่ะ มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบาๆ นั่งหลังตรง หายใจเข้า และหายใจออก
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าไม่ยากเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ